สวัสดี CEOGAMING กลับมากับคลิป FC Mobile อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาทำรวมทีมลูกรักที่เคยเล่นใน FC Mobile ตอนเปิดใหม่ๆ นั่นเอง โกจะเป็นนิกโป๊ปนะครับ แผน สี่ สาม สาม Holding คู่เซนเตอร์จะเป็นจอห์นสโตนคู่กับซาลิบา แบ็กซ้ายเป็นนาธานอาเก้ แบ็กขวาเป็นนิคลาสซูเล่ กองกลางตัวรับเป็นเลออนกอเลสกากองกลางคู่เป็นบูโน่กิมไรส์ยืนคู่กับเซโก้โฟฟาน่านั่นเอง ส่วนปีกซ้ายจะเป็นลูกรักเชอรี่โดกู ปีกขวาจะเป็นบุกโยซาก้า และกองหน้าตัวเป้าคือวิกเตอร์โอซิมเฮน และวันนี้ผมมาแข่งกับญาติของผมนะครับ ชื่อน้องคิน ทีมวันนี้มากับทีมที่โหดสุดๆ นั่นก็คือ full team การ์ดทองบาร์เซโลนานั่นเอง และทีมผมจะได้เปรียบนิดนึงนะครับ นี่ line up OVR ทั้งหมด เก้าสิบสาม หน่วย ส่วน full team บาร์เซโลนาการ์ดทอง OVR แปดสิบหก หน่วย และวันนี้ผมหริตแก้วศรีนวลเป็นผู้บรรยาย ขอเชิญชมเกมแมนซิตี้ปะทะบาร์เซโลนาได้เลยครับ จังหวะนี้โอซิมเฮนวิ่งขึ้นไปแล้ว บุกโยซากะจ่ายแทงขึ้นมา โดนคริสเตนเซนสกัดบอลออกไปได้ครับ จังหวะนี้ลามินยามาลจ่ายมาให้กาวี เลวานดอฟสกี้จ่ายแทงออกมา อยู่ที่ลาฟินยา ลาฟินยาไม่ผ่านนิคาซูเล่ครับ บอลออกข้าง เป็นบอลทุ่มของเบลเด้ และจังหวะนี้ครับเซโกโฟฟาน่าจ่ายมา ซาก้า ไปที่โอซิมเฮนกำลังเลี้ยงต่อไป และบูโนกิมาไลส์วิ่งไป โดกูก็วิ่งด้วยเหมือนกัน และก็จ่ายยัดมาที่เซโกโฟฟาน่า โฟฟาน่าหลอกแล้วก็จ่ายขึ้นหลังไปที่บรูโน่กิมาไลส์แต่จังหวะนี้เป็นล้ำหน้าของบูกโยซาก้าครับ จังหวะนี้ราฟินยาพาบอลขึ้นมาจ่ายไปที่เลวานดอฟสกี้ ลามินยามาล lane change หลอกอาเก้ล้ำตามด้วยยกครับ แต่ไปติดเลออนกอนเลสกาจ่ายขึ้นหลังมาที่นิคาซูเล่ลำเลียงบอลขึ้นมาที่บูกโยซาก้าครับ ตอนนี้มีโอซิมเฮนวิ่งนำไปแล้วหนึ่งคน และบูกโยซาก้าจะเลือกที่จะตัดกลับมา และก็เลือกที่จะปั้นแต่ว่าแทสเตเกนสามารถเซฟเอาไว้ได้ครับ ช่วยชีวิตบาร์เซโลนาไว้ และกอนเลสกาเปิดมาที่โอซิมเฮนได้โขกจอๆก็เป็นประตู หนึ่งศูนย์ ขึ้นนำของแมนซิตี้โดยวิกตอร์โอซิมเฮนนั่นเอง จังหวะถัดมาก็เป็นแฟรงกี้เดยองที่ไปฟาวใส่นิคลาสซูเล่นะครับแมนซิตี้ได้บอลจ่ายออกซ้ายไปที่บูโน่กิมมาไรส์ครับ จังหวะนี้บูโน่กิมมาไรส์พาบอลขึ้นมาเอง พาบอลขึ้นมาและก็ติดเปรดี้ครับ เป็นบอลของบาร์เซโลนาสวนขึ้นไปที่ลามินยามาแต่โดนกาเก้ดักไว้ได้เซโกโฟฟาน่าปาออซิมเฮนและก็ไปที่บุกโยซาก้าโชว์ skill นิดหน่อยหลังจากนั้นรอเข้ามาไปติดของเบลเด้ครับ แล้วกลายเป็นบาร์เซโลนาได้บุกก่อนจะจบครึ่งแรกทดเวลา สี่ นาทีลามินยามาลต่อมาที่เลวานดอฟสกี้หลอกแล้วก็ไปติดจอห์นสโตนครับอาเก้ยังเก็บบอลไว้ได้โดกูวิ่งแล้ว แล้วชิงกับโอซิมเฮนครับโดกูจังหวะนี้หมดเวลา เป็นแมนซิตี้ที่สามารถออกนำบาร์เซโลนาที่อะไรก็ไม่รู้สเตเดียมไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์โดยวิกเตอร์โอซิมเพนจากการเปิดมุมของเลออนกอเลสกาครับ เกมดำเนินต่อ สลับเป็นบาร์เซโลนาได้เริ่มเคลียร์ก่อนครับ เปดี้จังหวะนี้วางบอลยาวขึ้นมา ซาลิบาเอาบอลลงได้ครับ และก็จอห์นสโตนจ่ายที่บรูโนกิมาไรส์สวน แต่ว่าไปติดเปรดี้อีกครั้งหนึ่ง เปดี้วางไปที่ฝั่งขวาลามินยามาลติดอาเก้อีกแล้ว เรียกว่าโดนอาเก้เก็บใส่กระเป๋าไปเลย บรูโนกิมาไรส์พาบอลขึ้นมา โอซิมเฮนกำลังหาช่องอยู่ครับบรูโนกิมาไรส์หาแล้วก็จังหวะนี้มีช่องว่าง power shot ไปชนคานครับ แล้วลามีนยามาลยกมาติดเลออนกอเลสกาครับ จ่ายไปแต่เป็นกาวีเก็บบอลไว้ได้ไปที่เลวานดอฟสกี้หลบจอห์นสโตนไปได้ จ่ายมาต่อที่เปรดี้เลนเชนหลอก และก็จังหวะนี้สโตนเบียดแล้วก็ชิงจังหวะไว้ได้ครับซาลิบาจ่ายต่อมาที่บรูโน่กิมาไรส์ตอนนี้โดกูวิ่งขึ้นไปแล้ว มาดูกันว่าบรูโน่กิมาไรส์จะทำอะไร จ่ายมายังไปติดอยู่ครับ แต่ว่าจังหวะนี้กุนเด้พลาดจ่ายมาให้บรูโน่กิมาไรส์แล้ว power shot อีกรอบไปชนคานครับ แต่สเตเกนเซฟไว้ได้ มาดูกันต่อครับ อาเก้แย่งบอลไว้ได้ โดกู โดกูพาบอลขึ้นมา สามารถตอกไข่นี้กุนเด้แล้วก็เป็นกุนเด้ทำออกนะครับ แล้วจังหวะนี้อาเก้ทุ่มมาที่โอซิมเฮน โอซิมเฮน fake shot แล้วก็โดนจุดโทษเรียบร้อยครับ ผู้สังหารจุดโทษได้แก่บูกโยซาก้าเลือกยิงไปทางฝั่งซ้าย เป็นประตูของบูกโยซาก้าจากการได้จุดโทษของวิกเตอร์โอซิมเฮนที่แมนซิตี้สามารถนำบาร์เซโลนาได้ สอง ประตูต่อศูนย์ที่อะไรก็ไม่รู้สเตเดียมครับ เหลือแค่ไม่กี่นาทีจะหมดเวลา และแมนซิตี้ครองบอลได้ มาที่บรูโน่กริมาไรส์อีกครั้ง สามารถหนีหลบกาวีมาได้ และจังหวะนี้มีพื้นที่ให้เขา power shot เรียบร้อย เป็นประตูปิดเกมของแมนซิตี้ของบรูโน่กิมมาไรส์หลังจากยิงชนคานสองลูก สามารถยิง power shot เข้าสามเหลี่ยมฝั่งขวา และแทสเตเกนไม่สามารถเซฟเอาไว้ได้ครับ และเกมก็จบลงเพียงเท่านี้ และแน่นอนว่ารุ่นน้องผมไม่ยอมนะครับ ได้เอาทีมหลักที่รหัสใหม่เพิ่งตั้งมา รายชื่อนะครับก็จะมีผู้เล่นดังนี้เลย ตามนี้เลยครับ แผน สี่ สาม สาม Attack สี่ สาม สาม Attack ต้องมาเจอกับ สี่ สาม สาม Holding ทีมเดิมของเราเลยครับ มาดูกันว่าสามารถรอดไปได้หรือไม่ และพบกับผมคนเดิมเพิ่มเติมคือนัดล้างตา และจังหวะนี้เปิดมาสอนสอนจ่ายไปที่มูเซล่ามูเซล่าไปที่ยายาตูเร่ ไมคอน โดนโดกูดักได้แล้วก็หมุนโชว์เป็นแอนโทนีออกไปครับ ถือว่าแจกแต้มไปละกันแล้วโอโดกูยังดักได้ โดกูพาบอลขึ้นมา ติดฟันเดอร์เฟนครับฟันเดอร์เฟนและโดกูยังปั๊มไว้ได้อยู่ แต่ราฟินเข้าทางราฟินยาราฟินยาติดอาเก้อีกครั้ง ไม่น่าเชื่อว่าอาเก้จะโหดขนาดนี้ และบอลมาที่โดกูอีกเช่นเคย โดกูหมุนแล้วก็ หมุนอีกรอบ แล้วก็สามารถหลบมาได้ แล้วโดกูจังหวะนี้ปั่นโค้งโค้งเป็นแมนซิตี้ที่ออกนำทีมอะไรก็ไม่รู้ไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์โดยเชอเรมี่โดกูนั่นเอง เกมดำเนินต่อครับฟานบัตเทนไม่ได้บอลเซโกโฟฟาน่าพาบอลขึ้นมา ติดครับเซโกโฟฟาน่าติดเคอร์ติสโจนแล้วฟานบัตเทนยกมาต่อที่มูเซล่ามาติเนเซฟไว้ได้และก็เป็นราฟินยาที่มาวอลเล่ซ้ำเข้าประตูไปนั่นเอง จังหวะนี้เขี่ยบอลกันใหม่ครับเพียงยี่สิบเอ็ดนาทีเท่านั้นยิงกันไปถึงสองลูกแล้วก่อนเลสกาต่อมาที่ซาก้าไปโอซิมเพน ต่อกันไปเรื่อยๆครับยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วจังหวะนี้บูโน่กิมาไรส์พลาดเสียบอลให้ยามามูเซล่าแทงมาที่ มาโก้ฟานบัสเทน fake shot หลอกและเป็นบูโน่กิมาไรส์ตามมาเก็บงานได้ครับ จังหวะนี้จะสวนที่เซโกโฟฟาน่า และก็สามารถหลบเคอร์ติสโจนมาได้พาบอลขึ้นไปยาวๆและต่อไปที่วิกเตอร์โอซิมเพนและก็ไม่รอดครับโอซิมเพนจ่ายพลาดแต่ยังดักได้อยู่ไปที่โดกูอีกครั้งโดกูพาบอลขึ้นไป พาบอลขึ้นไปหลบราฟินยา fake shot กลับมาและทดหนึ่งนาทีเท่านั้นเปิดเข้าไปติดไมคอนและจบเกมเพียงเท่านี้ครับ มาดูกันต่อในครึ่งหลังครับเป็นแมนซิตี้ได้บุกก่อนซาก้าและโอซิมเพนวิ่งขึ้นไปแล้วแต่ยังไม่จ่ายครับบูโน่กิมไรส์ไปที่โดกูจ่ายขึ้นหลังมา อยู่ที่จอห์นสโตนครับพาบอลขึ้นไป ไปที่บูโน่กิมไรส์จังหวะนี้จะจ่ายให้โดกูไหมและไม่จ่ายครับต่อมาเองแล้วเสียบอลให้กับยายาตูเร่เปิดบอลขึ้นมาซูเล่เก็บไว้ได้ครับซูเล่สูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสามสามารถเก็บซอนเข้ากระเป๋าและก็ไปที่โอซิเมน power shot ดอนนารุมาเซฟเอาไว้ และเป็นเตะมุมที่ซาลิบาโอ้โห เปิดไปไหนก็ไม่รู้ครับกอนเลสกาและฟานวัตเอ็นไม่ได้บอลครับน่าเสียดายแล้วหลังจากเซตเกมขึ้นมาจอห์นสโตนไปที่โดกูกระชากสุดเส้นแต่ว่าแพ้ลาฟินยาครับเพราะว่าไม่ได้เทนั่นเอง ยายาตูเล่มูเซล่าสวนขึ้นมาอีกแล้วครับสำหรับซอนเฮงมินดูซิว่าจะสามารถผ่านนิคาซูเร่ของเราไปได้หรือไม่และจังหวะนี้ก็เป็นนิคาซูเร่นะครับต่อแต่ว่าทำบอลออกเป็นบอลทุ่มของซอนเฮงมิน จังหวะนี้ซอนทุ่มไปที่มูเซล่าจ่ายเข้ากลางเคอร์ติสโจนและเลออนกอนเลสกาไปตัดเกมนะครับโอ้โหโดนใบเหลืองไปเป็นที่เรียบร้อยและเป็นฟรีคิกของ ทีมอะไรก็ไม่รู้นั่นเอง ดูซิว่าจะมากับไม้ไหน เขาจ่ายมามูเซล่า มูเซล่าหลอกแล้วก็ติดเซโกโฟฟาน่าครับ กิลมาโดยังได้อยู่ กิลมาโดจะมีแผนอะไรหรือไม่ เปิดเข้าไปก็ติดจอห์นสโตนครับ จอห์นสโตนเปิดยาวไปที่โดกู จ่ายแทงต่อไปและโดกูได้บอลอีกครั้ง จะสะวิ่งสู้กับฟันเดอร์เฟนแต่ไม่สู้ครับ โอซิมเพนและโอซิมเพนแทงบอลพลาดครับ กลายเป็นว่าไม่สามารถเก็บบอลไว้ได้ แล้วตอนนี้ใกล้จะจบเกมแล้ว โอซิมเพนมีจังหวะเผาโอ้โหเดี๋ยวโดกูยังได้อยู่ ซาก้าล้ำหน้า และเกมนี้ทดทั้งหมด ห้า นาทีนะครับ น่าเสียดายลูกนี้ซาก้ายืนล้ำหน้าไปนิดเดียวเท่านั้น แล้วจังหวะนี้เปิดมา น่ากลัวครับ แต่ลาฟินยาเอาบอลลงได้และติดอาเก้บูโนกิมาไรส์โดนเบียดไม่ฟาวและดูเหมือนจะได้ฟาวจนได้ครับ และน่าจะเป็น play สุดท้าย และก็จบเกมครับ เป็นแมนซิตี้และทีมอะไรก็ไม่รู้ที่สามารถเจ๊ากันไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง โดยลูกแรกที่โดกูยิงนำและตามด้วยราฟินยาที่มายิงซ้ำในนาทีที่ ยี่สิบ ครับ และคลิปวิดีโอนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอไลค์ แชร์ และ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย บาย